สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูครับเจ้าตัวนี้เลยที่ผมกำลังนั่งอยู่นะฮะคือเจ้า Ford Fiesta นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนอกกันนะครับว่า มันสวยขนาดไหนนะครับ
นี่คือรถบ้านนะครับ รถบ้านเจ้าของเก่านี่เป็นผู้หญิงนะฮะ รถเนี่ยปี สิบสอง ปี สิบสอง เนี่ย ทุกท่านลองดูฮะมัน มันค่อนข้างที่จะใหม่มากเลยนะครับ แค่แค่เอ่อเอามาแล้วก็เอาไปล้างนะครับ เอาไปล้างแล้วก็ ขัดเคลือบสีนะครับ แต่รถนี่เดิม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 ๆทุกอย่างทุกชิ้นส่วนนะครับ รถไม่เคยมีการชนมานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ หนึ่งจุดหก Ford Fiesta ปี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ราคาที่ที่ผมขายนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เครดิตดีนี่ฟรีดาวน์เลยนะครับ ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดงวดละประมาณแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ นะครับ ซึ่งดูภายนอกนี่โอ้ผมว่าถ้าใครได้ไปนี่ คุ้มค่าแน่นอนฮะ เพราะว่ารถรถสวยจริงๆ อยากผมอยากให้มาดูกับตามากเลย ยอมรับว่าสวยจริงครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันครับผม ด้านในก็ สวยครับสวยเบาะก็เป็นเบาะหนังด้วยครับ เช็ดง่ายครับ เวลาน้ำมีน้ำหกใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข็มไมล์นี้ก็เข็มไมล์น้อยครับ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น เองครับผม แปดหมื่น กว่าๆนิดๆนะฮะเกียร์ออโต้สนใจติดต่อได้ครับ